どけ。
What the What the วิ่ง วิ่งเลยหูโคไฟ
殺されないよね。
โดนฆ่าแน่นอนเลยพี่สาวน้องสาวแล้วก็โหเขาไฟตาย นี่มันคือหนึ่งในตอนที่ดีสุดเลยนะเอ้ย อ๋อ ผมจะขับนะครับคุณผู้ชมแต่ผมไม่อยากจะขับแล้วตอนนี้ อ๋อ โอ้ my god
まずはお前らだ。俺に何か話。
โอเคตกใจหมดเลยนึกว่าเริ่มก่อนก็คือเริ่มฆ่าก่อนไม่ก็เริ่มปั้มก่อน ใช่ ให้สุคุนะไปฆ่าเกโตเลย
額に縫い目のある。
นานยังไงอะ เดือดแน่นอนเลย
そいつを殺してください。
แต่ว่าเกโตตัวปลอมเป็นคนที่เอานิ้วสุคุนะมาให้นะเฮ้ย แล้วอย่างนี้สุคุนะจะไปฆ่าได้ไงดิ อ๋อ อ๋อโคตรเจ็บเลยอ๋อ
親友だったんだ。
Emotional damage
大好き。大好き。大好き。
โคตรเจอโคตรซัสเลยนะครับผู้ชมตอนนี้โคตรซัสเลย เฮ้ย stop bro stop bro
そいつを殺してくれれば、それをお教えします。
โอ้จริงเลยดิจริงเลยดิสุคุนะจะโดนหลอกหรือเปล่า
どうか。
面を上げろ。
ไม่นะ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  ก็ อ้า What the What the ผมรู้เลยว่าคุณกำลังจะเป็นโรคซึมเศร้า รวมทั้งผมด้วย อ้อ แล้วก็มาฉากที่ซูคุระกำลังถือมือถือกำลังไถ TikTok เล่น สุดยอด อ๋อ goodbye bro
虎杖の仲間がここに大勢来ている。
ไม่อะถึงแม้ว่าพระโบอิตาลียูจีจะมานะแต่ อย่ามาให้ใครตายไปกว่านี้เลยขอร้อง
俺には俺の計画がある。
แผนอะไรนี่ หัวสมองอย่างเจ้านี่มีแผนนั่นเหรอนี่
俺に一撃でも入れられたら、渋谷の人間を皆殺しにしてやろう。
What the f
一人を除いてな。
ยกเว้นเมกุมิไงล่ะ ตอนหน้าเดือดแน่นอนเลยอ๋อ โอ้ my god ชินโซซาเกโย เตรียมพร้อมนะครับว่าสำหรับโรคซึมเศร้า
และถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้แก่ โอ ที ที Channel กับปากโก เอ็กซ์ ที ที เอช ด้วยนะครับ สวัสดีครับ